เด้อจ้ามากินข้าวแลงนำกันค่ะ กินข้าวกับทอดปลาวงหรือว่าหางปลากระเดนหางปลากระเบนทอดเนาะ กินกับหยังตำแจ่ว ถ้วยเก่ากระปุกเก่าของบีบีเอามาจากเมืองไทย กับผักที่ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเจ้าหน่อยๆที่เหลือ ไฟไฮไลท์เฮาก็สิอยู่แค่เท่านี้แหละค่ะกินเท่านี้ก็อิ่มแม่น้อย มีข้าวปุ้นแล้วแต่ว่าแม่น้อยอิ่มข้าวปุ้นแล้ววังเว้นแม่น้อยก็บ่นึกอยากนะแม่น้อยก็สิกินแจ่วบองนี่แหละค่ะ กับปลาเค็มทอดโอ้วันปลาเค็มค่ะหางปลากระเบนหรือว่าปลาวงเนาะค่ะเนาะ ลงไม้ลงมือกันเลยค่ะ มาพี่น้องปลาทอดใหม่ๆนี่ค่ะ ให้เทคนิคในการทอดแล้วเดี๋ยวจะลงให้นะคะ นี่แจ่วบอง ปลาเค็ม ข้าวคลุกแจ่วบอง อยากกินข้าวเหนียวบาย บายปลาเค็มอยู่ มื้ออื่นจั่งสินึ่ง บ้านนอกเฮาแต่กี้ก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ กินข้าวกับปลาจิโก เขาเอิ้นหยังก็ปลาช่อนทะเลตากแห้งว่ะ บ้านน้อยเอิ้นปลาจิโก ปลาขี้โกหั่นล่ะ ตอนนี้ก็อิ่ม ผู้สาวขาเลาะบ่ทันได้เข้าบ้าน ไปกันสามใบเถามื้อนี้ แม่พิน ไอ้ขวัญ บีบี กลับมาก็มีข้าวปุ้น มีข้าวปุ้นไว้ให้แล้ว น้ำยาก็อยู่ในหม้อ แซ่บ ไปอันนี้นะ มันจะมีสองแบบ แบบเข้มกับแบบจืด อันนี้แบบเข้ม แบบเข้มเนี่ยกินกับข้าวแซ่บ แบบจืดแผ่นบาง ว่าให้ขาดค่ำมากแล้ว ล้างผักเลย กินเลยพัฒนาเตรียมไว้ให้แล้ว อยากกินปลาเค็ม ไปมาแล้วเหรอ เปลี่ยนแล้วเหรอ
หนูเสียเปรียบมัน
เสียเปรียบอะไร
ขวัญมันก็เปลี่ยน มันโทรฟรี ที่ไหนได้ เฉพาะอุ้งดุม40 กิกะไบต์
แฟมิลี่เหรอ ได้ดีลูก
ได้ขวัญนั่นเลย40
แล้วแกได้เท่าไหร่
ขวัญ 20
เดียร่าเหรอ
20
20ก็ยังดี
หนูได้แค่20ไอ้ขวัญได้40
เออ แต่แกจ่ายคนเดียวใช่ปะ
อ่ะ ไม่ต้องจ่าย
ก็ไม่มันแกก็เหมาจ่ายราคาเดียวเหมือนเดิม
อ่ะ อันเดิมแหละที่แฟนหนูเคยจ่ายแหละ แต่ว่ามันถูกหน่อย
มันได้เน็ตเพิ่มไง
อืมขวัญมันได้เน็ตได้40หนูได้ เน็ต
มันเดียร่าให้มึงได้ มันเดียร่าในโทรศัพท์แบ่งกันได้ช่วงนั่งอยู่ด้วยกัน
ได้แต่ถ้ามันออกถ้าหนูเดินออกมันหาย
อืมหาย
เพราะว่า เออ หนูเคยเอาของ แล้วถ้าเขาล็อกเราก็ไม่ได้อีก หนูเคยเอาของ
ล้างเฉพาะแกจะกินก่อนก็ได้เดี๋ยวที่เหลือฉันล้าง ฉันกินขนมจีนไปแล้ววันนี้
หนูเคยเอาของแฟนพี่นา
บริการตัวเองเหอะ บ้านเธอนั่นแหละ
พอละเขาปิดแล้วทีนี้ เขาปิดไงเขาเข้าไปที่ร้านเขาพอเขาออกไปแล้วเขาปิดเขาเข้ามาอีกทีเขาไม่เปิดให้
ไปเปลี่ยนกับไอ้คนเดิมไหม
คนเดิมพอดีไปเจอมันพอดี
อืม
มาพอดี อยู่ให้มันตัด อีสองตัวนี้ใช่ไหม
ฮะ
ให้มันตัดมันไปตัดอันเก่าออก
มึงใช้ใคร
ใช้สองคน
สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักบ้านมึงกับบ้านกูก็เท่ากันนะ
ใช้สองคนนั่นแหละสองคนมันนั่นแหละเพราะมันอยู่บ้าน บอกให้มันตัดให้มันเก็บ
อ้าวแล้วใครไปเปลี่ยนใครพามึงไปเปลี่ยน
อ่ะ ขวานนั่นแหละอุ๊ย ไอ้นี่ไง ก็หนูยังไม่ได้ทันไอ้นั่นเนาะยังไม่ทันเลิกงานเลย
มันมานี่ตอนฉันอัดคลิปกินส้มตำโอ้กินอะไรอะกินขนมจีน
ก็เลยแหละก็ใช้มันนั่นแหละ
มันบอกว่าหนูยังไม่ได้บอกว่าหนูจะไปเลยป้า
ก็มัน
แม่แค่โทรถามว่าหนูเลิกงานตอนไหนแค่นั้นเองอ้าวจักแล้วแม่มึงเอาเส้นขนมจีนมาให้กูเฮ็ดแม่มึงบอกว่าอันน่ะ วันนี้จะไปเสร็จ
ก็เห็นมันเขียนเนาะก็เลยนั่นเนาะ
ก็เลยกูก็เลยว่าเออสองแม่ลูกสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
ก็เลยมันเขียนมาว่าแม่จะไปวอลเลย์บอลวัน นั่น อะไรไม่รู้ก็เลยบอก โอเค โอเค แล้วพอโทรไปก็ยังไม่ได้พูดอะไรกันมากมาย บอกพูดอยู่บอกหนูตอดหนูโทรไป มันไม่รับทีนี้พอมันเลิกงานนั่นมั้งมันค่อยโทรกลับมาแล้วทีนี้หนูก็บอกว่า มันตอดมาหนูก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมึงก็เก็บผักให้แม่ด้วย เก็บผักเอาไป ไปบ้านแม่ไหย่น้อยให้แม่ด้วย มันก็วางสาย เสียง ลูกลูกหัวเราะห้าดีๆก็เลยบอกว่าเอองั้นจับกันกันเลยเด้อสองคนเก็บไปเลยให้ดี มันก็วางสาย
น้ำขนมจีนเยอะแซ่บแต่ฉันกิน ตักมาถ้วยหนึ่งแล้วไม่อิ่มฉันเพิ่มอีก แล้วเปิดไฟอุ่นให้มันร้อนๆจะได้แซ่บ
เนี่ยเก็บผักอะไรมาให้กูมาเนี่ย
วันที่22นี้มีเดือนเพ็ญอำนวยพร
ฮะ เออเออเขาเขียนอยู่ บ้านไทย
ที่บ้านไทยบัตร200
เออ
แต่ที่สกู๊ปสแควร์นี่บัวผันทางโสยกวงมา400
บ้านไทยมีนี่ไง
บ้านไทยบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยว
เออ แต่อันนั้นเราต้องไปซื้ออาหารเองนะ ที่แม่ไหย่น้อยบอก
แต่อันนั้นเขาเล่นเต็มรูปแบบนะเขาไม่ได้มาแค่แจมแจมอันนี้เขามาแค่แวบๆเขาไม่ได้ร้องนาน มันก็แตกต่างกันอยู่
เออ
เราเรื่องหมอลำมากพี่น้อง
ขอออกก่อนก็ว่าได้
ทุกทีไปบ้านมันก็ต้องทำให้มันกินล้างให้มันด้วย มันมาบ้านฉันฉันก็ทำให้มันกินล้างให้มันด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่ากำลังกินเขาอยู่ให้แม่พี่เฮลเอง
อัน ขอออกก่อนก็ว่าได้วันนี้เซ็งเป็ด
จะออกก่อนทำไมมันก็รอเข้าตามเวลา
ว่าออกงาน เลิกก่อนเขาเลิกก่อน ก็บ่ได้
ปลาเค็มแซ่บ
ไปซื้อจากร้านไหนมา
ๆมันซื้อมาให้จากเมืองไทยไง
อ๋อ
เค็มยังไง มันไม่เค็มมากไงบางเจ้าเค็ม
หนูคิดว่า
แต่ปลาวงนี้มีสองแบบแบบบางกินกับส้มตำอันนั้นแบบจืดอันนี้แบบเค็มทำข้าวต้มก็อร่อย
เนี่ยเหรอที่หนูเคยเอามาขาย
ไอ้พี่ไอ้นั่นก็เคยเอามาขาย ไอ้บี
แต่หนูขายถูกกว่าพวกเขา
แต่เอามันเอาแบบบางมา ไม่แซ่บ
ไม่ใช่แบบบาง
แบบบางมันจืดกินมันไม่มีรส มันไม่มีรสอะไรเลยเด้
พม่ามันเอาไปแกง
แกงปลาแห้งไง แกงปลาแห้งบางคนเขาแกงใส่ผักบางคนเขาแกงใส่วุ้นเส้น
มันแกงใส่ไหลบัว
พูดถึงไหลบัวก็แซ่บนะไม่ได้กินนานนะ เดือนแล้วนะ
มันสั่งวะ
นี่ถาด ใต้หม้อข้าว แหนมายังไม่ชินอีกเลยสมบัติอยู่ไหน
พรุ่ง
เอาถ้วยนั้นเลยนะถ้วยใส่ฉันล้างไว้ให้แล้ว
นี้ทำงานเป็นกลุ่ม
นะ
อยู่กลุ่มใหญ่เลย
นี่ขนมจีนอยู่นี่
ห้ามแยก
เปิดแล้ว
พรุ่งนี้ห้ามแยก เดี๋ยวมันไปทำรถกันก่อนแล้วมา
รถทำอะไรอยู่
เอาไปล้างรถ อีนี่ขยันล้าง เดี๋ยวมันมา ดูบอกให้มันเก็บ
ทำไมไม่เก็บผักตำแยมาให้กินกับบนหัว
นี่
ผักกระเด้าลิ้นด้วยนะตำแยด้วยนะ
ที่ บอไม่ใช่ที่หนูเก็บมาให้ไม่ใช่น้อยวันนั้นน่ะ ที่บอกว่า
เอาทิ้งเลย
พม่ามันเก็บอะ
กินผักเราปลูกก็ไม่หมดหรอกไปกินผักนั้นน่ะตาย ว่าแม่นอีหยังได้พี่น้องแม่หน่อยกับแม่เพี้ยนกินผักปลาบ่ไหลนะคะ
โอ้ วันนี้ไปลองแล้วปะลิ้นในปากชาเลย
มื้อนี้แม่เพี้ยนล่องกับพวกพม่าเขาหยิบให้ล่องเขาว่าอันนี้กินได้มื้อนี้แม่เพี้ยนเอา เจนข้าวปุ้นมาให้แม่หน่อย เลือดในฟันออก
มันออกเปรี้ยวๆมันแต่ว่า
มันแพ้ยางไง
เออมันล้างให้อะไรให้แต่เลือด พอกินไปมาคือมันเป็นอะไรวันพอ นั่นมาเอ้าเลือดออกนี่หว่า
เธอเปิดฝาหน่อยเธอฉันลืม
เลยว่าโอ้ ผิดแล้วผิดแล้ว ถ้าเลือดออกตามฟันนะห
เออนั่นแหละ
นูรู้ตัวว่าตัวเองกินในนี่ผิด ไม่เหมือนคนอื่นเขาผิดกระบวน
ตักเลย เอามือจับเลยขนมจีนน้ำยาตักไอ้ทัพพีตักอยู่ตรงข้างถุงปลา อิ่มแล้วแม่หน่อย
คนอื่นเขาผิดกระบวนเขาจะนั่นกันใช่ไหมแต่หนูเลือดออกตามฟันก่อน ก็ลวกหลายแท้
ลวกไว้เผื่อกินพรุ่งนี้ด้วยไงไม่ต้องทำทีหลายอย่าง พรุ่งนี้ไปเรียนไง ใหญ่มองให้แม่พินมากินบางนี้เจ้าของสิไปนั่งข้างๆได้ไหมไปแล้วจ้าพี่น้องหนึ่งความหักหนึ่งปรารถนาดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ